เห็ดผึ่งดำครับนี่ โอ้ย ดอกใหญ่นะครับ เห็ดแดงกอครับ โอ้ย บานเปิงเครื่องอยู่บัดนี้ ป๊าดเบิ่งขาครับพี่หุ่มนี่ ป๊าด หุ่มนี่ดอกใหญ่ขนาดครับ นี่ครับเล็กดอกนี่ สามดอกคุณ ดอกใหญ่นึงครับนี่ โอ้ โอ้ยเบิ่งดอกนี่ครับคุณ กำลังมุนขี้ดินขึ้นครับ บาดคุณอีกเครื่องหนึ่งอยู่ในขี้ดิน โอ้หุ่มนี่เขาแต่ออกครับเขาแต่ได้เก็บดอกนี่ อืมครับ เห็ดละโงกครับนี่ บาด ดอกเดียวครับผม มีอีกวะเนาะ นี่ พี่พี่พี่มาเบิ่งพี่ ปาด พุดพุดพุด โอ้ยดอกแบบใหญ่ครับ พุดบุ้ย อืม พี่ก็เบิ่งสิครับ อืม อู้ผุนอีกดอกหนึงเด้อผุน ดอกใหญ่หนึง มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่อุ้ย นี่ บานอีกแล้วครับอุ้ยบานเป็นเครื่องเลย ปาดพี่น้องพี่ดอกนี้ อุ้ยงามครับ นี่ สองดอกครับนี่ หลุดมือจ่อย ต้องจูมเลยครับ มานี้มานี้มานี้มาเบิ้งนี่ โอ้ย คักๆเลยครับพี่น้องนี่ปาด อู้งามบ่นี่เห็ดละโงกครับสี่ดอกครับ ปาด ดอกบักใหญ่เลยบานนี่ อืม ว่าสิบ่มานกับมานน่ะเด้อบาน วางกระตาก่อนครับ หมองเก่าครับหมองที่ใครเลี้ยงหลายๆอยู่หั่นอยู่นี่นะครับนี่ โอ้มีแต่ขี้ตมเนาะครับเห็ดปวกอะบ่ทันเห็นอยู่ครับมื้อนี้ มามื้อนี้เป็นดอกครับโอ้ย ไข่แน่แล้วครับบัด ดอกบักไงอุ้ย อุ้ยขาลึกๆเดี๋ยวสิพาไปหาเลาะเบิ่งบัดนี้ครับเห็ดระโงก ที่แรกว่าหาเลาะเห็ดแดงกอก็เลยย่างมาเบิ่ง มาจะเอเอาพี่ เบิ่งครับ นี่อุ้ย โอ้ นี่ครับอุ้ยแดงจริงคืงเลยบัด พูด อุ้ย เอาไปแกงใส่กันครับ อีกดอกหนึ่ง แกงใส่เห็ดระโงกโอ้แสบขนาดเด้อพี่น้อง ครับพี่น้องเขาป่ามันนี่กับมานอยู่เนาะครับนี่มาเบิ่งครับอุ้ยเห็ดระโงกก็มีครับพี่น้อง ก็ได้เป็นเห็ดแดงกอกับเห็ดระโงกนี่แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อครับ นี่ฝนก็ตกแล้วครับฝนตกซุมือครับซุมือนี่ ครับบ่าวที่สิขอตัวลากลับบ้านนะครับสวัสดีครับ